ครับวันนี้พามาดูวิธีการปลูกหวายของผมฮะ วันนี้ ขุดหวายมาไม่ได้ชำนะ ขุดมาจากป่า ได้ประมาณ10หลุมครับแต่มีหลุมละ ใส่2บ้างใส่3บ้างครับ นี่ครับ ขุด จะปลูก นี่ครับหลุมปลูกของผมก็ ลึก ประมาณนี้ครับ สักคืบหนึ่ง นะครับใส่ลงไป แล้วก็ดิน กลบไปนิดนึง แล้วก็ ต้นที่2ฮะ ผมจะฝังเขาลึกสักหน่อยครับเพราะมันแห้งแล้งเหลือเกิน ต้นที่2นี่ต้นที่3เพราะว่าของเราน้ำไม่ท่วมฮะ ไม่ต้องกลัวเขาว่าน้ำท่วมตาย มีแต่แห้งตายฮะ กดให้แน่นๆสักหน่อยฮะ ใช้วิธี เหยียบนะเหยียบให้แน่นเลย ครับ หลุมนี้ มีอีก2ต้น ใส่ลงไป ตัวนี้ลึกไปเอาดินลงไปนะ ตัวนี้ได้เต้ามา แล้วก็อีกต้นหนึ่งฮะ ใส่ข้างๆกัน2ต้น ปลูกแบบไม่ง่ายครับไม่ต้องไป ลองก้นหลุมอะไรครับ ดูเขาเกิดอยู่ตามป่าเขายังเกิดได้นะฮะ กดครับ กดให้แน่นๆนะ เผื่อว่า เกิดเขาฝนตกมา ดินไม่แน่นเขาจะเอ็นครับ นี่ครับเรียบร้อย ให้ดูครับ ปลูกเห็นบรรยากาศมันดีครับ ขุดมาได้ก็ปลูกเลย ตอนนี้ก็ ใส่2ใส่3ให้ดู เขาปลูกแถวนี้ไป ปลูกแล้วก็โตเลยครับ ขุดต้นใหญ่เข้ามาลง แถวนี้จะต้นใหญ่หน่อย ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5แถวนี้มี5ต้นครับต้นใหญ่ๆนะ มาขุดดิน เจออึ่งไปหลายตัวเลยครับอันนี้ เจออึ่งไป3ตัว ขุดเจอครับ รอดไป2ครับ โอ้ตัวนี้ ดูสภาพฮะ สับเขาสเละเลยโอ้น่าสงสารมากเลย ดูฮะ ให้ดูบรรยากาศเหมือนฝนจะตกฮะ แต่ไม่ไว้ใจฮะ จะไปหาน้ำมาลดเขาไว้ก่อน สักต้นละประมาณสักลิตรนึง เผื่อว่า ให้เขา อยู่ กลัวฝนไม่ตกกลัวเขาแห้งเกินฮะ ปลูก ตามริมๆนะฮะ ปลูก ร่องสวนยางครับ แถวกลาง เพราะเป็นพื้นที่ว่างเสียพื้นที่โดยเปล่าประโยชน์ครับ ปลูกหวายก็คิดว่า คงจะรอดฮะ นี่ฮะต้นเก่าครับ ปลูก นานนะครับ ปลูกก่อนหน้าฝน แล้วก็เอาพวกฟางข้าวพวกหญ้าแห้งมาคลุมรักษาความชื้นให้เขา ครับดูกันคร่าวๆครับ เดี๋ยวยังไง จะให้ดูกันไปเรื่อยๆ ครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับหาน้ำมาลดเขาแล้วครับ